กิติลบเมืองครับ ในนามมัคคนายก วัดป่าอาอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับเป็นตัวแทน ได้มาอบรมนะครับที่โครงการกฐินสาม หมื่นวัดนะครับก็มีการ ได้ พบปะมัคคนายกทั้งจังหวัดตราดนะครับได้มาอบรมปฏิบัติธรรมร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ได้มาสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยร่วมกันนะครับทำให้เห็นว่า จังหวัดตราดแม้จังหวัดจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ มีเพื่อนๆที่ได้มาเข้าร่วมอบรม แล้วก็ตั้งใจนะครับที่ ได้มารับบุญใหญ่นะครับซึ่งไม่เคยบังเกิดขึ้นนะครับจังหวัดตราดก็ได้เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ได้มาเจอกันนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าจังหวัดตราดเนี่ยมีมัคคนายกเยอะแล้วก็ ทุกท่านก็ได้มาอบรมด้วยกันได้เห็นสิ่งที่เราได้มาอบรมเนี่ยเราได้ แนวทางที่จะมาปฏิบัติได้ใส่ชุดขาวๆให้เป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยได้มีความคุ้นเคยกันนะครับ แล้วเราก็จะ เวลาเรามีทอดกฐินเราจะไปร่วมขึ้นแรงกันด้วยนะครับจะได้ได้บุญ ครั้งละหลายๆหลายๆวัดนะในปีนึง แล้วก็ต้อง บุญเนี้ยเราปลาบปลื้มมากครับเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วทุกวันนี้ชาวพุทธไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะอาจจะมีแค่เราเห็นกันไม่กี่คนแต่ตอนนี้เราเห็นกันทั้งจังหวัดแล้วก็ทำกันทั้งประเทศเนี่ยทำให้เห็นพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นปึกแผ่นแล้วได้ ทำบุญสามหมื่นวัดพร้อมกันเราก็ปลาบปลื้มครับ ตื้นตันที่เราได้มาอบรมร่วมกันนะครับ แล้วใจตอนนี้พอไปอบรมปุ๊บเห็นแนวทางแล้วว่าสิ่ง นำความสว่างให้กับชาวพุทธ สามหมื่นวัดเนี่ย ก็ใจจดใจจ่ออยากให้ถึงวันทอดกฐินเร็วๆเพราะเราตอนนี้เตรียมกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนะครับ แล้วก็สำรวมกายวาจาใจที่จะ เอาบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ทุกๆคนก็ตั้งใจกันมากนะครับสุดท้ายนี้กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ที่ปีนี้สิริอายุวัฒนะแปดสิบพรรษานะครับ ที่หลวงพ่อเมตตา กับชาวบ้านตาดำๆนะครับได้ได้บุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปทอดเองเนี่ยให้ได้สามหมื่นวัดสงสัยเราต้องทอดกันหลายชาติมากเลยนะครับ บุญนี้เราก็ตั้งใจนะครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ก็ขอกราบ แทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้มีอายุ วรรณะสุขภาละให้แข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับ ลูกๆหลานๆไปนานๆนะครับ แล้วก็ให้หลวงพ่อเนี่ย สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ